สวัสดีค่ะท่านสมาชิกทุกทุกท่านแล้วก็ผู้บริโภคสมุนไพรและอาหารเสริมหมอปรียาภานะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้หมอเป็นผู้ผลิตเองนะคะจึงมั่นใจได้ว่าที่หมอมาพูดนี้คือความจริงนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีสมาชิกหลายท่านขอมานะคะรวมทั้ง สมาชิกจากสปป.ลาวด้วยนะคะถามมาว่าอยากจะได้สรรพคุณของกษัยเส้นจังเลยนะคะพอดีหมอก็ได้โอกาสผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกษัยเส้นเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมและยาสามัญประจำบ้านส่วนประกอบนี้มากกว่า10อย่างเลยรับรองและก็ยืนยันค่ะว่าไม่มีสเตียรอยด์นะคะทำไมถึงบอกอย่างนี้นะเพราะว่าหลายคนรับประทานแล้วทำให้ทุกท่านนั้นหายจากอาการเจ็บปวดภายใน 1-2 ชั่วโมงนะคะ กษัยเส้นคืออะไร กษัยเส้นก็คือโรคแห่งความเสื่อมโทรมทั้งหลายในร่างกายของเรานั่นแหละนะคะอย่างเช่นว่า ปวดตามกล้ามเนื้อปวดตามตัวเป็นเถาดานผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับเหงื่อออกตอนกลางคืนท้องเป็นเถาดานปวดข้อปวดกระดูกปวดคอบ่าไหล่เป็นพังผืดเป็นหินปูนเกาะตามร่างกายหินปูนเกาะไตปวดไมเกรนปวดต้นคอเป็นพยาธิในลำไส้อย่างนี้นะคะหรือว่าปวดเกากระดูกทับเส้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตข้ออักเสบพวกนี้ทานได้เลยนะคะโรคทั้งหลายที่หมอพูดไปนี้คือโรคกระษัยนะคะ ขนานที่1นะคะผู้หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทานนะคะเดี๋ยวจะทำให้แท้งได้เป็นโรคไตที่กำลังฟอกไตอยู่ก็ไม่ควรรับประทานนะคะรวมทั้งเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะอันนี้คือหมายถึงขนานที่1นะคะ ส่วนขนานที่2นั้นนะคะเด็กห้ามทานและผู้หญิงตั้งครรภ์ห้ามทานเท่านั้นเองนะคะส่วนเป็นโรคหัวใจแล้วก็เป็นโรคไตสามารถทานได้นะคะ วิธีการรับประทานนั้นก็ไม่ยากค่ะ ให้ทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงหรือขณะท้องว่างหรือจะทานก่อนดื่มกาแฟ2แคปซูลตอนเช้านะคะ ตอนเย็นให้ทาน2แคปซูลก่อนอาหารสำหรับคนที่เป็นอาการรุนแรง แต่ถ้าคนอาการไม่มากหรืออาการน้อยๆอย่างนี้เรียกว่าไม่มีอาการเลยอย่างนี้นะคะแต่อยากจะทานเพื่อที่จะป้องกันโรคนี้นะคะก็จะทานได้วันละ 1-2 แคปซูลก็พอนะคะทานก่อนอาหารทานตอนท้องว่างค่ะ PMK กษัยเส้นรับความรู้เรื่องของ PMK กษัยเส้นผลิตภัณฑ์หมอปรียาภา